เรียนเหรอ
คลี
โมเดมไปเยยสัญกรรมบ่โม
บ่
<laughs>
ยานงามก็เก้า
สัน อ๋อเห็นความเจริญแล้วไปเลยอย่าไปอยู่พุ้นบ่หรือว่าจะอยู่บ้านเฮา
จะอยู่บ้านเฮาดีกว่า
อะไรคืออย่าอยู่บ้านเฮา
จ้ามันเป็นมันวุ่นวายมันมีมาก
มันวุ่นวาย ค่ำๆตอนเขาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแล้วมาแต่ให้แต่หน้าเขากำลังเย้ยๆลงเซลงไปหาอาบน้ำอาบในแบบนี้ละ ทั้งเด็กน้อยทั้งผู้แซ่ผู้สาวและค่ำๆก็นี่พุ่น เขามาแต่หน้าพี่ท่านได้ครบ เขากำลังเริ่มลั่งลงเซเซเคอบ้านบ้านบึงพะเนาะเซจำพรนี่ละ ตอนนี้5 โมงกว่าๆฝนก็จะตกมันก็เลยมืดๆหน่อยๆนึง ผู้แซ่ผู้สาวบีลายไปเริ่มมานี่ มีแต่เด็กน้อยหลายกว่า เอาวิทันมาแต่หน้าบ่คำๆแล้วก็ได้ นั่นก็เด็กน้อยเขาจุดบังไฟลิ้น อาบน้ำแล้วแล้วก็จุดบังไฟนำ นะอันนี้ก็เราเอามาขี้หูด มาขี้หูดนั่นเสือกกระต้าเราลงมานํนี่ เรามาสระผม มาล่ะ คันถ้าเอานี่สระนะมันเป็นอะไรวะ
ผมมอน
เฮ็ดให้ผมมอนได้ซื้อ
โดย
อ๋อ
ผมมอนผมหอม
อ๋อ เป็นเพื่อตาแต่นะ
ต่อตอด
อ๋ออายก็เคยโดนอายก็ได้จนผมเงาะย้อนอันต่อนี่ละมันตอดดุโพด
เออตอดโหเธอเต็มหน้า
อ๋อมันก็หักกะดีนี่บอ
ห่างกับใครแน่
แต่เก่ากว่านี้
แต่เก่าตูบกานี่เป็นมือเก่า
จักมือแล้วนี่
ตอดว่านนี้มือนี้มือที่สอง
อ๋อหักกะวานนี่ ซื้อในเลิกว่าตัวนั้นล่ะ
ซื้อฟรี
สฟิล์ม
โดย
เห็นห้องเลิกแล้วฮัน
เห็นห้องมห้า
อ๋อตัวมหาล่ะ ปกติตัวก็มาอาบซุมื้อบ่น้ำเซนี่
อาบคู่มือบางมือก็บ่ได้ลงมา
อ๋อมันอยู่เคอๆนี่เนาะสบายเนาะ
อยู่แคมป์เพิ่น
แต่ละมื้อกับคนก็น้อยน้อยกว่านี้หรือหลายกว่านี้แต่ละมื้อ
บางมือก็น้อยบางมือก็หลายแบบมื้อนี้วันศีลแน่ก็เลยหลายๆแน่
อ๋อผู้สาวกับเด็กน้อยอันเลอหลายกว่า
เพชรอีกน้อยแหละ
อะไร ผู้สาวใหญ่กว่าโตนี่ก็มีบ่มาอาบนะ
บางคนเขาก็มาแต่ดำหน้าล่ะเคิงเขาเปิ้ลแล้วเขาลงมาอาบเจน
อ๋อบัดมื้อนี้เขาบีดำหน้าเนาะก็เลยบีลายเนาะ
แม่มื้อนี้วันศีลเขามีดำหน้าก็เลย
โอ้ยเสียดายอ้ายมาบีถึกมือเลยสะ คันมาถึงมือเขาไปดำหน้านี่เคิงเขาเปิ้นนี่เขาลงมาอาบนี่หมดเนาะ
บางคนก็ลงมามันไล่สบาย
บัดมื้อนี้ อ๋อ สาวพิมพ์ก็ลงอาบเสมอ แต่สมัยเสมอนี่นั่นเขามีนุ่งซิ้นอาบน้ำนั่นละเนาะ
เนี่ยแหละนุ่งซิ่นอาบน้ำ
อ๋อสมัยตอน 5 ปีขึ้นหลัง 6 ปีขึ้นหลังจะมีแต่ผู้นุ่งซิ้นอาบน้ำนุ่งซิ้นกับปลาอาบน้ำกระโดดลงแล้วก็เฮ็ดปุ้งปุ้งนั่นบ่
เคยตอนยังน้อย
อ้าวเคยอยู่
เคยอยู่ตอนยังน้อยแต่ว่าตอนนี้ย่าแล้ว
อ้าวบัดเป็นสาวแล้วปะยาเฮ็ดในนั้นบ่ย่านุ่งซิ้น บัดนุ่งทรงแทนเนาะ มันเป็นเพราะคือยาลักอายบ่หรือว่าพี่เลอ หรือว่าเพ้อ
มันย่า
อ๋อ เพ้อก็ส่วนหลายเพ้อกันนุ่งทรงเนาะก็เฮ็ดคือเขาเนาะ อ๋อ บรรยากาศนั่นก็เริ่มหมดไป บรรยากาศนุ่งซิ่นอาบน้ำมีแต่พ่อแต่แม่ รุ่นพ่อรุ่นแม่ละหลายอยู่ คันถ้ารุ่นแบบวัยรุ่นซุมื้อนี่ล่ะเขาจะนุ่งทรงอาบ มันสบายกว่าเขาว่า อ๋อ อีหลานี่มาแต่เซอนี่ คือบ่เຄີยเห็น
ແຕ່ເມືອງວິລະ.
ໂອ້ ຄົນວິລະພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ຜູ້ໄທບໍ່ທາງວິລະກະ?
ໂດຍ.
ອໍ
ຜູ້ໄທວິລະ.
ຜູ້ໄທວິລະຄືກັບບ້ານບຶງຢູ່ບໍ່? ຄືດຽວໂລດບໍ່? ໂຕເພິ່ນຄືໄດ້ມາຢູ່ບ້ານບຶງພີ້ສາ?
ມາຫຼິ້ນ.
ມາຫຼິ້ນຊື່ໆ.
ມາຫຼິ້ນນ້ຳເຊ.
ອໍ ຢ່າມາຫຼິ້ນນ້ຳເຊຈຳພອນບໍ່? ຢູ່ພຸ້ນມີບໍ່ເຊຈຳພອນ?
ມີໄດ້ແຕ່ຫ້ວຍ.
ໂອ້ ມີແຕ່ຫ້ວຍ ຢູ່ວິລະອັນໃດ? ເມືອງວັງອ່າງຄຳພຸ້ນ ກໍມາຮອດພີ້ເນາະ ອີຫຼ້າເນາະ. ຜູ້ເລີວ່າຢູ່ພີ້ຢູ່ພຸ້ນນະ ແມ່ໂຕບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ແມ່ເປັນຄົນວິລະ ພໍ່ລະເປັນຄົນບ້ານບຶງນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຮຽນຫ້ອງເລີລະລາໂຕ?
ຫ້ອງ ປ.5 ປີໃໝ່.
ໂອ້ ອາຍຸໄດ້ເທົ່າເລີລະ? ຮອດ ປ.5 ອາຍຸເທົ່າເລີລະ?
ອາຍຸ 9 ປີ.
ໂອ້ ຈະຮອດ 10 ຄົບ 10 ປີແລ້ວ. ຊື່ແນວເລີລະ?
ຊື່ໝິວ.
ໝິວ.
ໂດຍ.
ສາວໝິວ ສາວໝິວ. ອໍ ສາວນົມນີ້ເອງ. ມາລາໂຕນັ້ນລົງອາບຊຸມື້ບໍ່? ໂອ້ ຊື່ແນວເລີໂຕນະ?
ເວງຄຳ.
ພີ່ເລີວະ?
ເວງຄຳ.
ປິງຄຳ.
ເວງຄຳ.
ໂອ້ ສາວເວງຄຳ ຮຽນຫ້ອງເລີລະລະ?
ມ.2.
ມ.2 ລະ? ອໍ ໂຕ ມ.2 ອາຍຸເທົ່າເລີຍັງຮຽນຮອດ ມ.2 ລະ?
13 14.
ໂອ້ 14 ປີໜຶ່ງ. ເຮັດລຸກດູຫັ້ນ ສູງຄືວ່າເປັນຄົນສູງໆໜຶ່ງ. ອໍ ທີ່ຈິງອີຫຼ້າເພິ່ນນະເປັນຄົນໂຕເຍີສູງໆນະຄັບ. ຊື່ແນວເລີລະໂຕ?
ຊື່ບຸນມາ.
ສາວບຸນມາ. ຮຽນ ມ.ເລີລະລະໂຕ?
ມ.2.
ໂອ້ ຮອດ ມ. ແລ້ວປະຊາ. ອໍ ຮຽນເກັ່ງອີ່ຫຼີຊະເນາະ ສາວບຸນມີ. 10 ເທົ່າເລີລະຮອດ ມ.2 ນະ?
14.
14 ປີພໍດີ. ໂອ້ ຫອມຂະໜາດເນາະ. ໝາກຂີ້ຫູດນີ້ຊື້ມາບໍ່ ຫຼືປູກ? ໂອ້ ປູກເອົາເອງອີກ.
ພີ່ມານີ້.
ຮະ?
สาวพระราตัวนะ สาวบ้านน้ำมนต์พุ อ้าวมีแม่นั่นบึงกะ คือที่มาพี่สา มาอยู่พี่พ่อแม่เป็นคนบ้านนี่บ่ อ๋อเฮ็ดห้องเด้อแล้วซะ
มาสอง
มสองล่ะซุมื้อนี่นะมาอยู่พี่เลยบ่ อ๋อ อันนี้สาวบ้านน้ำมนต์แต่มาอยู่พี่เลย มาอยู่บ้านบึง
ประมาณนี้
เพิ่นนะ เอาขี้ดินทรายนี่รถทุกแหนกัน
ย้อมขี้ดิน
อ๋อตัวมีเจ็บบ่ตัวบ่ฮั่น
บ่เจ็บ
เฮ็ดให้มันขาวบ่
เฮ็ดให้แบบ คือเอามาขี้หิน
อ๋อคล้ายๆคือเอาไปกินฮุก
มีใจบ้านนี้
นะ มีเจ็บบ่ตัวล่ะ
มีเจ็บ
เลือดมีออกมาหั่น
ฮะ
เลือดมีออกบ่
บ่
อ๋อ ถูแห้งเด้อบ่จ๊ะ
เติบ
ลงอาบแต่ละมื้อก็ถูในนี้บ่ เมื่อกี้หินมีบ่จ๊ะ
มี
อ๋อ อาศัยขี้ดินทรายไปนี้ละนี่ แถวผู้ไทยซุมเฮาอาบน้ำก็ตามเซ่ตามปีเลยนี่ตามธรรมชาติคือพี่น้องเห็นนี่ละนี่ พกสบู่แล้วก็แล้ว
เรียนเหรอ โอ้ ว้าวตัวพ่อไปที่เตอร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงไปเองกันเอง
เวลา อาบแต่ละมื้อปีงก็เคยจับอยู่บ่
มีเคย
มีเคยเอาแล้ว ก็เลยดิ้นได้สบายเลยเนาะ
โดย
ไม่ได้ขึ้นยานปีงเลยบ่
ขึ้นเยอะแต่ว่าไม่ได้เห็นนะ
มาลาสองคนซุมโตนะแต่ละมื้อเนี่ยไปหากินไปเลยแน่
หาหน่อไม้ยามเฮ็ดออกก็หาเฮ็ด
อ๋อซุมื้อนี่จะหาเพื่อจ้ะ
ทุกมื้อนี้หน่อไม้
สมมติได้ซะ
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้คือเดียว
ไปนำกัน
อ๋อสองคนซุมโตนั้นได้
โดย
เหินคือเดียวได้เนาะ
โดย
ที่อันตาตูบนี่นะที่ว่าแตนตอดนั่นก็ไปหาหน่อไม้นี่เนาะ
ไปหาหน่อไม้แล้วตอด
โอ้ยตอดมีเห็นหั่งมันบ่เลยนั่นเลย
มีเห็นตอนน้ำอิดก็ไปกับเฮาก่อนหน่อไม้เนาะหน่อไม้หลายหน่อไม้กระแสนมีแตหนุกใหญ่ๆเฮาไปเอา
ปาโถ
เอาหน่อไม้แล้วแล้วกำลังสิออกมา โง่หูขึ้นไปแล้วต่ำเสียงมัน
หั่งเยอะแต่บ่
ບໍ່ໄດ້ເຍີະໄປເລີ່ມ ມັນຫາກະກໍ່ກຳລັງສອງ ຊ້ຳສອງກຳປັ້ນນີ້ແຫຼະ.
ມີເຫັນເນາະ ມັນບຶງເສືອກະຕອດມອງເລີວ່າມັນຕອດນະ.
ຕອດໂຫນີ້ແຫຼະ ບຶງເສືອກະແລ່ນເກືອບຕາຍ.
ມັນຕອດຫຼາຍແມ່ແທ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ຢ່າເບິ່ງ
ກະທິມ
ຢ່າເບິ່ງຕອນນັ້ນເດ້ເນາະ ຄືຮູ້ຈັກພີ່ເລີພີ່ຢາເນາະ. <laughs> ທິມກະຕາ ທິມເສມ ເກີບກະທິມລະບໍ່?
ເກີບກະທິມຢູ່ໃນເຕີຫ້າງແມ່ນແຫຼະ. ກໍດີແລ້ວກະມັນງຽບແລ້ວກໍໄປເກັບຕາມຫຼັງ.
<laughs> ໄປກັບເພິ່ນແນ່ຕອນແຕນຕອດນະ?
ໄປມີຫ້າຄົນ.
ອໍ ຫຼາຍຄົນປານນັ້ນອີ່ຫຼີຊະເນາະ.
ໄປຫຼາຍຄົນ ແຕ່ສອງຄົນເຂົາໄປບ່ອນໜຶ່ງ ອີກສາມຄົນໄປນຳກັນ.
ໂມະເດ້ ຈັກຄືບໍ່ໄດ້ໄປນະ ມື້ແຕນຕອດນະ?
ໄປ.
ໄປນຳບໍ່? ໂອ້
ໄປນຳດຽວ ເຮົາໄປຄົນລະກໍ.
ເຮົາຄົນລະ
ເກີບເນາະ ເກີບມັນຕອດນຳດຽວ.
ມີຜູ້ໜຶ່ງໄປນຳແລ່ນນຳກັນ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຕອດຜູ້ນັ້ນ ຢູ່ທາງໜ້າ ເຫັນຂ້ອຍແລ່ນແລ້ວກໍແລ່ນນຳຫຼັງ. ໂອ້ ກໍແລ່ນ.
<laughs> ມັນຕອດໂຫ ມັນຄືຕາຕູບເນາະ ມີແຕ່ຕອດເຄືອຕາແຖວແກ້ມກະ
ມັນໄປໂທມາແລ້ວ ໄປຕາມເອງ ໂທມາ.
ບັດໄປກາງບ້ານກໍລັກອາຍໝູ່ຢູ່ບໍ່ ອັນເປັນຕາຕູບນີ້ນະ?
ກັບວິໄດ້ລັກອາຍເພິ່ນແລ້ວ ມັນຍັງລະດີ.
ອໍ
ແຕ່ກໍໄປເຫັນຜູ້ລະເຫັນກໍໂຫນັ້ນແຫຼະ ໂຫຂວັນ.
ເຂົາໂຫ ເຂົາໂທງ ເຂົາຖາມໂລດເນາະ.
ເຂົາວ່າບໍ່ຈື່ ບາງຄົນກໍມັນບໍ່ຄື.
ນີ້ຄືຕອນທີ່ເຮົາໜ້າຕາບິຕູບນັ້ນເນາະ.
ເຂົາວ່າອັນໜ້າເປັນເຂົາວ່າ.
ກໍບິຄິດວ່າສັນຍະກຳມາແລ້ວເນາະ ຢູ່ແຖວບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາ.
ສັນຍະກຳຢູ່ປ່າພຸ້ນແຫຼະ.
<laughs>
ອັນນັ້ນກໍຄະລີ
ໂມະເດ້ ບິເຍີຍສັນຍະກຳບໍ່ໂມະ?
ບໍ່ <laughs> ຢ້ານງາມກວ່າເກົ່າ.
ສັນຍະກຳແບບບໍ່ຕ້ອງເສຍຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ ພີ່ເລີກໍມີມັກບໍ່ຕົກອະ.
ມີແຕ່ລົງທຶນຍ່າງໄປຊື່ໆ.
ໂຕເວົ້າເມື່ອກີ້ນະ ເຮນຫ້ອງເລີວ່າໂມະ?
ສອງ.
ຫ້ອງ ມ.2 ເນາະ. ວິຊາເພິ່ນໂຕທີ່ມັກທີ່ສຸດນະ? ມັກແລ້ວວ່າເກັ່ງໄປໄດ້ຄະແນນຫຼາຍກວ່າໝູ່ແບບນີ້ນະ ວິຊາເພິ່ນຫັ້ນ.
ຈັກ
<laughs>
ສະແດງ
ມີທີ່ເບິ່ງ ອາຈານໃຫ້ໄດ້ເບິ່ງ.
ອັນແຫຼະວ່າແຕ່ລະອັນນັ້ນເດ້ ຕັ້ງແຕ່ ມ.1 ມາຫາ ມ.2 ນີ້ນະ ວິຊາເລີຍທີ່ເຮົາມັກທີ່ສຸດ ແບບວ່າເຮົາເກັ່ງໄດ້ຄະແນນຫຼາຍກວ່າໝູ່ນະ.
ວັນນະຄະດີ.
ໂອ້ ວັນນະຄະດີ ມັກວັນນະຄະດີເນາະ. ຄືມັກວັນນະຄະດີ ມັນກ່ຽວກັບພີ່ເລີວັນນະຄະດີນະ?
ມັນໄດ້ອ່ານນິທານ ມັກອ່ານນິທານ.
ກ່ຽວກັບນິທານເນາະ. ມີບໍ່ເລື່ອງກ່ຽວກັບຫາໜໍ່ໄມ້ ພີ່ເລີນີ້ກໍມີບໍ່? ມີ ຈຶ່ງມີແລ້ວເນາະ. ເຂົາເວົ້າເລື່ອງເພີສະນິທານພີ່ເລີຊະ ທີ່ເພິ່ນສອນນະ.
ຢູ່ເລີຍວ່າ <laughs> ລືມແລ້ວ.
ອັນແຫຼະ ລືມໄວ້ອີ່ຫຼີສາວນີ້ກໍໄດ້.
ມີໄດ້ແນວນີ້
ໄດ້.
ບໍ່ ແຕ່ລະມື້ນະ ຊຸມໂຕຈັກໂມງຍັງເມືອນະ? ຄ່ຳຊ່ຳເລີ
6 ໂມງນີ້ແຫຼະ.
6 ໂມງພຸ້ນ. ຄືເມືອດຶກ
ຈົນມືດ.
ວ້າວ <laughs> ໂມນຂະໜາດບໍ່ໄດ້ນຳນີ້.
ໂມນນະ.
ເນາະ ແຊ່ນ້ຳຢູ່ນີ້ອຸ່ນໆເດ້ບໍ່?
ອຸ່ນ.
ຄັນຖ້າມື້ເລີຝົນຕົກພັດບິລົງມາບໍ່?
ມີລົງ.
ມື້ເລີແດດໆກາໆນີ້ແຮ່ງຄັກແລ້ວເນາະ ແມ່ນມັກແລ້ວ.
ແມ່ເດ້ ແມ່ມີຫາຍບໍ່ ມາແຊ່ນ້ຳແບບນີ້?
ບໍ່ ເຮັດວຽກແລ້ວລະ.
ອໍ ເຮັດວຽກເພິ່ນແນ່ຊະ?
ໜຶ້ງເຂົ້າ ກວາດເຮືອນຢູ່ຊາ.
ໂອ້
ລ້າງຖ້ວຍ.
ປາດໂທ້ ເກືອບໝົດສູ່ຢ່າງໃນເຮືອນຫັ້ນເລີຍຕົວະຊະ. ໜຶ້ງເຂົ້າ ຕັກນ້ຳອີກບໍ່?
ບໍ່ ໄດ້ເອົາ.
ໄດ້ເອົາ ນ້ຳກິນໄດ້ຊະ?
ນ້ຳກິນກໍໄປຕັກ ມື້ລືມືກໍໄປຕັກ.
ອໍ ໄປຕັກເອງບໍ່? ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍເນາະ. ເຫັນບໍ່ ອາຍຸສ່ຳນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ເຮັດວຽກຮອບດ້ານໃນເຮືອນຫັ້ນໂລດ ແທນພໍ່ແທນແມ່. ພໍ່ແມ່ແພງອີ່ຫຼີແຫຼະສ່ຳນີ້ຊະເນາະ. ເປັນຕາແພງນຳອີກ ພັດເຮັດວຽກເຮັດງານກໍໄດ້ໝົດຮອບດ້ານອີກ. ໂອ້ຍ ເປັນຕາສະອອນແທ້ເດ້. ແນວນີ້ລະເດັກນ້ອຍໄວລຸ້ນແຖວຜູ້ໄທ ແຖວຊຸມເຮົານະ ແຖວບ້ານນອກບ້ານນາ ເຂົາລະ ພໍ່ແມ່ເຂົາລະສອນເຮັດວຽກເຮັດງານຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນ. ໂຕເຄີຍໄປເມືອງຢູ່ບໍ່ລະ? ໄປໄກໆ ໄປສະຫວັນ ຫຼືວ່າໄປແບບບ່ອນເຂົາຈະເລີນກວ່າເຮົາຫັ້ນນະ ເຄີຍຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍໄປສະຫວັນ.
ໄປສະຫວັນ. ອໍ ເຫັນຄວາມຈະເລີນແລ້ວເປັນເລີຍຢາກໄປຢູ່ພຸ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າຈະຢູ່ບ້ານເຮົາ?
ຢາກຢູ່ບ້ານເຮົາດີກວ່າ.
ອະໄລ ຄືຢາກຢູ່ບ້ານເຮົາ?
ຈັກ <laughs> ມັນເປັນ ມັນວຸ່ນວາຍ ມັນມີມາກ
ມັນວຸ່ນວາຍ. ໄປຢູ່ຈັກມື້ຍັງຮູ້ຈັກວ່າວຸ່ນວາຍນະ?
ເດືອນໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ເປັນເດືອນ
ປາຍ.
ອໍ ສ່ຳນັ້ນຈະຮູ້ຈັກແລ້ວເນາະວ່າມັນເປັນຕາຢູ່ຫຼືບໍ່ເປັນຕາຢູ່. ປະດຽວເມືອເພິ່ນມັນແລ້ວບັດນີ້ ກຳເຮົາກຳເຮົາລະ. ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງການອາບນ້ຳເຊ ແບບວ່າວິຖີຊີວິດຂອງແຖວຜູ້ໄທຂອງເຮົາ ຂອງເມືອງອາດສະພອນ ແຖວໂຄ້ງເຄ້ງ ແຖວບ້ານຂອງສຸມຄອຍນີ້ກະ ເຂົາອາບນ້ຳແບບນ້ຳສ້າງບາດານແດ່ ແລ້ວກະອາບນ້ຳເຊແດ່. ຄົນອາບນ້ຳເຊກໍເລີຍມີບາງໂຊນ ໃນໂຊນໜຶ່ງກະເຂົາອາບຢູ່ໃນຫ້ອງນ້ຳ ເຂົາມີນ້ຳບາດານ ແລ້ວກະສູບນ້ຳບາດານ ປັ້ນນ້ຳບາດານຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນມາອາບຢູ່ຫ້ອງນ້ຳ. ບາງໂຊນກໍໄດ້ລົງມາອາບນ້ຳເຊພີ້ ກໍຍັງຕິດເຈີໃນນ້ຳເຊ. ບັນຍາກາດເກົ່າໆ ຕອນທີ່ຍ້ອນຫຼັງໄປປະມານເກືອບ 10 ປີ ມີແຕ່ເພີກໍມີແຕ່ອາບນ້ຳເຊສ່ວນຫຼາຍນະ ຍັງບໍ່ທັນມີນ້ຳສ້າງບາດານເດ້. ບັດຊຸມື້ນີ້ມີນ້ຳສ້າງບາດານເຂົ້າມາ ຫຼາຍຄົນກໍເລີຍເລືອກເອົາວ່າຜູ້ເລີມັກແນວເລີ ຜູ້ເລີຈະມັກແບບທຳມະຊາດຢູ່ກໍລົງມາອາບນ້ຳເຊ. ເຫັນນ້ອງໆເຂົາເວົ້າວ່າຄ່ອຍມາບີຖືມື້ ເພາະວ່າບາງມື້ນັ້ນ ເຂົາເຮັດງານດຳໄຮ່ດຳນາລະ ເຂົາກໍລົງມາອາບແບບນີ້ຫຼາຍ ເພາະວ່າຂີ້ຕົມຕິດຊົງຕິດເຊີເຂົາ ມັນລົງອາບແບບນີ້ລະມັນລ້າງງ່າຍກວ່າ ເຂົາກໍເລີຍລົງມາອາບຫຼາຍຄົນ. ບັດມື້ນີ້ລະມື້ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກເຮັດງານ ເປັນມື້ວັນສິນ ກໍເລີຍບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນລົງອາບຫຼາຍປານເລີ. ດຽວຄລິບນີ້ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈໝົດສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ແລະກະຂໍຂອບຄຸນ ຂໍຂອບໃຈກັບຄົນທີ່ມີຫ້າມໂຄສະນາ ເບິ່ງໂຄສະນາເຮີ ເພາະວ່າລາຍໄດ້ຫຼັກໆ ລາຍໄດ້ຂອງຄົນເຮັດຢູທູບກະຄືຈາກໂຄສະນາທີ່ມັນຂຶ້ນຕາມໜ້າຈໍຫັ້ນລະ. ຄັນຖ້າວ່າຜູ້ເລີເມດຕາກະຊ່ອຍເບິ່ງໃຫ້ແດ່ເດີ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
คนที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามให้คอยฝากกดติดตามให้คอยนำเด้อ โอเค กดมองนี้เลยมองรูปคอยเลย โอเค กดมองนี้แล้วขอบใจหลายๆ หรือสิเบิ่งคลิปอื่น ซ้ายหรือขวา ตามที่เจ้ามักเลย คลิกเลย